เราสองไห้ไก่สองโตเทียนหน่อยสามชิปเทียนขันบาทคูหนึ่งเลยเป็นหมูไหมเพื่อนขันตอนที่หนึ่งมือมาขอหันและหมูหนึ่งโตเงินสองล้านหรือสามล้านคือรวมกันกอหรือสี่ห้าล้านก็เียมมาโนะประมาณสิบล้านสบายดีสบายดีนะสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีคือเก่าคือเริมเนาะวันนี้แม่น้องเปลี่ยวกับภาพพ่อแม่พี่น้องมาหมู่บ้าน้านน้าอย่างก็ บัณฑน,นาคำไต่ภาษาไทยพี่น้องเลยมานี่เนาะกับพากันมาว่าเรื่องขีดคองพี่พี่น้องเลยกับฟุบ้าวไปมัดเข่าซอยแม่น้องเปียวเมื่อนั่นแหละเนาะคนวบาชิมาดินซาวค่ะมาดินซีหาเอยังบ่มเมื่อพี่พี่น้องเอ้ยบาดไงใหญ่ไอยู่กันเรียบร้อยนะพี่พี่น้องเลยก็เลยมานี่ก็เลยพากันมาถามขีดถามคองเน,ะนยาะผู้ใหญ่โอ้กันพี่พี่น้องเลยมาได้ก็ได้เน่ย แต่ละบ้านทิ่คล้องเพิ่นเป็นได้ไหรแม่พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันกันมาพังน้ำกันสบายดีสบายดีทางนี้ทางเกินฝูพ่อละนั่นแม่เห็นได้ไ้มนี้ร้านไผ่มาหาลูกไผ่หาลูกไผ่ด้วยวร้านไผ่เป็นไหนไหนมามาวันนี้มายังว้นนี้อบอกวันนี้กันก็เลยฝึกอะให้มาตามที่ตามคล้องเพื่อนีเดลพนุนลูกชไสมาเมียว่าใกล้คือไกลว่าไก่คือไกล่เฮ้ยพี่น้องเอ้ย มดถ่ายทำเพื่อน um, ี่จ็กกี้วายี่เด็กจ okay. ็กกี้ปท yeah, ี่เด็กกี่เดียวข้างบนเฮ้อมาที้มาท่ายทำไปเยอะตัวที่เดียวข้างแรกนี่แต่ก็แต่งขวดเต่งรุ่งมาอันนี้มาเองเลยบอน้าเองเตยโดยตรงลุกมาหนีิขนาดมาเองเนี่เนาะคนขี่จนมึนบอคนขี่จนมึนอ่าสบายดีทางไรเรืองอันนี้ดาวเพ่นพี่น้องมัดข่าวเอื้อมมือเดียวนี่เลยมาเมียปะเลยบาทนี่เกี่ยวข่าวชัดเ้ยก็มาแล้วซ้ำเข็นทึ่งคนบอ ป้าสาวใหม่พี่น้องเลยเดี๋ยวขึ้นไปฟังน้ำกันหีดคลองบ้านเพิ่นเป็นอะไรเนาะบัดจิตแตกต่างก,กันกับบ้านเฮาอยู่บ่นไงสวัสดีไอ้พะสวัสดีวันนี้หายพาขับรถมาหน้าหมอ,อก,กันตอนมาเลยไป,ปขึ้นไปเบิง่งเทิงเมย์พี่น้องเลยโอ้สบายดีเด้อทางนีเด้อสบายดีเด้อ พอเอาเลยลูกก็จะได้กันแบานี่พ่อแม่พ้าเอาเนี่ยพ่อเมย์เขาตีเขาตีน้ำอันนี้มอันนี้มอพองกับเมย์นีครับนี่ก็มาเล้พ่อเพ่อพอจะหักข้นมาขึ้นมาฟังบอกยังหิดคลองไหมพี่น้องไหมหิดคองแตกต่างกันเนีำบันเขาเนี่ยเฮ้ย 10ดนรอื้บักมือนี่เบี้ออตอด้อเนี่อ๋ไกด้ไก่ได้นี่ม่คอยไปบ้านโชคลมเลยมือไปไก่นี่มันมือมาเลอวทั้นที่หอดเลยอยู่ไก่อยู่บ้านตบ้านได้อยู่อยู่บ้านโคกไงโคกไงอยู่ตัวเลยโคกไงเมืองเซโนินยน่ร่่มานีน เขาวานกค่งไงนั่นมีอินเดียนี่แหละคนแก่แท่งนี้เขาไม่เขาบร่ได้กเ่าเวียกแล้วเขาได้คอยกันเพิ่นว่าวันาเนยเขาไม่ได้พังไป้่เซื้ออยู่ชนะของเขาไป มูมนมาส่งอาศัยมูนี่ว่ามือแล้วอ่ะมืออะอจบมือได้ลูกเลยเนี่เอ้ายอ้นี่ก็อ้พ่อาดูบอกนะไปไออกนอกเขาเดียวบ้านอมาหาพอพอ้วบห้มือทำกลางคาวหายาได้ลูกเลยับเฮากับนไม่คิดว่าใช่มันจะมื้อไปแบบนี้ผมผมเนี่ยไปละแล้วเราขั้นพอไปข้างในกะขับดิ่งพาไปก้นเนื้อไปดิ่งกะนั่นยูบัดไมดิ่งจำเนอะพอไปพ่อช้านไปไซต์ไปไคือไปยั้งอั้นคือไปยั้งยี่นี่ไปยั้ง่อน เขาเสียได้ปุ๊บปั๊บออกไปนอกคเดียวไปไนอชชานเดมือเขาไองนี่เขาอกเจุ่มนองเลยทามันนองชายลาเลยไปนอ่งเขาจีบบกม่ยทามลูกแรนะแล้ว่งเจ้าทามเวยูไปกินเหล้ามาสุราบอนั่นนั่นเลยทามมึงทานหละกรแล้าไปน้องนะเจ้าต้องเืนต้องชานบอนนะ มันกับโวโลงโวไลยดอกละบโววียนต้อนทำเรื่องนี้หนักมากนี่มากโวแมนดอกเวอร์ที่ให้โทษให้โทษโวแมนเด้อมาไปตามพี่เนาะแหลยถามเบื้องแนวัเคยรันซ่านี่แล้วผู้คคลมาอยู่เลยอันนึงในจากหลวงประวัติการโวได้ไปโดยมึนเมาดอก บ่เคยอันช่องก็ได้มีโทษดมีลานปานมีเสนรักเล็กขาน้อยนะมาย้อนดูอยู่นี่แหละคไทยย่งนับบได้ไหยังไดคนว่ามาดูเมียมาลักมาดินทินเดก็อยู่พูดนะบเคยเราเบเคยมีประวัติบเคยยาบอกยาบ้านกัแจ้คเรามาเนได้ มูเบือเหล่านี่ก็่าอ่านอย่าข็นมันพอดมอก็มมไปซื้อมาอะไก็มาขั้นยอดดีซีขาวแล้วนั้นอันนอันที่สามใส่เอ้ยเฮ้ยไม่เอาตัวนเฮ้ยนี่เงยบโมโมมีชวยโเบื่องหลังขามามถัวเจ้าก็ค่อยหับกันไป ในห right. <im its> <im its> ีบในข้อมันเป็นทางบ้านประโลมาผู้บ่าวคอยได้เขามียวฟลูมีแฟนก็ดีมีแต่ว่านหามเนาะท่านก็ปอดมันเลยกะดีใจปอดม่ไดู้้เดียวนี่นะเราจึงมาหาเราแล้วมันมีมันมีผู้มาเพิ่หลังเลย

เออเออบอกเลยหมลู่ยนะกอกไปทางไหนกระบอกไม่ให้ลูกเลยโบอกเพื่นแนวข้าไปหันไปนี่กระบอกเพิ่นเออเป็นอุ่นก็บกอกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปรดกับมันโมเมเนเตแนวข้าไปกัพอลูกพอถอต่นากับโก๊บอุ่นเป็นยังจุดๆดเดี๋ยวบ้ไรอีกได้นเช้าคนแฝงเนี่ยนแงทั้งมดน้ำลึกเตมเเมเเเเเอเเมเเเอเเตเ บัแม้นแล้วอะ okay, okay. เป็นล้ําเป็นโรคแพ้หนาก็ okay, นนะเฮ็ดจังได้กินบหรอัแมน้น็เง็ด,ดกินม,มถ้าเข้าขาดเห็ดแล้วเขาก็ขาดกินท้างนี้คุณว่าลูกขาดเฮ็ดก็ขาดกิน กัขานนได้กินน้เมกับได่เห็ดนารกักบได้กัพน้กินหรือ่อเนี่ยฮันดูกมียจะกินยกวันกนกับพน้กินเออนั่นแหละเฮ็ดพวกน้กต้องคนบอกว่ายังปื๊บปั๊บปื๊บปั๊บทำเห็นงัวเห็กล้วยปูกก็ลอตองแตงอย่างกาปึ๊บกับได้ดูต้องเฮ็ดทุกแล้วเดี๋ยวก่อนนะทุกน้ำงัวน้ำควายลูกหนึ่งคือกันน้ำงัวน้ำควายยู่ยู่นี่ทุกเนทุกปลามเมมเด้ทุกเนี้ทุกเบบ มาทุกง่ายใช่นะว่าทุกกิโลกับบทุกวัชิหั่นกับห่นนน้ำองยากน้ำนลองน้ำปลาออนี่แหละชองทุกโบแมททุกว่ะโบมีมีน่ะยากคนจะไล้วยุ่นีหน่งเพชรทางในพนัยืนไปเพ็ดยิ้ใส่เพ็ดดู ข้าวัดไปหันมาหนีกับไปคอบเพาเขในคอบพื่นบเมฆยาเมื่อบ้านรู่าแล้วเขาแล้วน้ำกับชนกันเมือกับโวายน่นางบน้าบนนะคนเแล้วแล้วคนมีเวลไปเมือกไปากกันเมือกับโบวายหน่อคะแนนวัลุลามันแกล้นกันดีใจน้ำพวกเป็นเพราเป็นแหนกับหยกชีพิงศ์ทำโบพิ่์ลูกก็แม่ ทางโมคุณล<ม>าอ,<ต>องใ<ห>นก็อ<ห>นขอกุขับื้นวายาก็คืยอ,ยอยาอูนึงมือชองพิษเดียวเรียวกันอันนั้นที่เจ้า้เาา <c oughs> ลีกวรูอายต่วแม่อายอาานในบ้านลูกูนนั้นได้ไเฮ้ยรับแต่ขาวหานขมาให้กับคุมอมาเม่ก็นิ่งใ่โคกโ่นิ่งใ่เม่พร้อแม่ประเทศบุรีอันนี้บุญยาใหมมีสิเลยนั้นบอกก่อนธรรมดายู่อ่ะเรียกเดียวคุณสดเนาะ ว่าลูกก้อนก้อนอะเ็ดเรียกงเงี่ยโมปันใดนะเหลดเรียกนงเงีอันนั้นโมปันน้ำะเนมเฮ็ดเป็นกะมันทำเป็นเองมันดอกไทยขึ้นไงยังว่าให้บอกดอกนมีก็ได้นี่มันบุรก็ต้องม่เป็นป้นใดดอกอะไรก็้ทเป็นเองมันดอกบ้นนึงนมีพวกให้กินคนมึงิด่เดมทำเดิมได้เลยใครรู้จัากเรียกไหมนั้นเา เลือกมากวันนี้มากมีมาขอหรือมาห้องใส่เชื้อโอ้กับมาห้องมาถักห้ามมาหยั่งนั่นเขามาโคกอ่ะอยู่สิว่าไอ้ได้ทางดวงกันเลยทางดวงว่ามันนั่นให้มาเบบมาห้องมาหยังนี่แล้วก่อนมาาำถ้าไม่มาทำกันตััวนนี้มลักษณะคนเอากันเลยมันก็ได้ให้ถามให้อึอย่างนี้ คือกันมีส่อกันเออถามเอนแล้วเลอก็มียังคื้เพนเลาเลยอดเลี้ยงเลยบุมีสู้มีแพนเลยอืมบุมมีระบาดูกูเชืแบบลักษณะเอากันแบบเพอใจกับผู้นี้ลยบุมมีผู้ใดจะหน้าพอเร็วนนาะเพลินถามกันนีกัเ มีผุน <minutes> แ้วมานอนทินหลับเงื่อนผมมาเลยเล้ได้มันิ่นแรกง่ได้ลยากเด้ไม่มได้ยากได้ไก่ก็ได้หอมมากเันน่ากัด่ชวภาพม่้นลบุเลี้ยงกันเ้หเดวบิดมานีว่างต่คงได่ก็ยังบ่หอดนีสามพีได้ตน3่พีได้แบบว่าอึด่มาชอยนี่บงกินเหล่าบ่าควาเหล่าเมาเดียวเห็ดกัเข้าซะมือเมาสมุน บ้านีเขาหมักอันนี้เลยคสิว่ามมานเมาอาพ่ตอเจ้าแม่พิ่ะกระซิบได้วอกถึ้มตัวนี้ครับเขาหมักแลขเขาหมักขันอันนี้เลยเห็ดตามพี่อีกในระยะนี้มาขั้นตอนนี้เป็นขันอิ้นอีกตอนตอนที่สองในเมนว่ามีหมูได้บั๋นโบได้หึงได้ว่าเนนัดห้าบาทกับหมูหรือว่าห้าเซนกับหมูน้อยหนึ่งตัว เออต๊ะเป็เป็นหมูนเนะยังบทั้งนนั้นเลยวไปทั้งเป็นหมูไหมเออบานี้โต๊วหนึ่งเลยเป็นหมูขอเลยเปม็นให่โตัวขอเลยเลี้ยวมีสองโตัวอะไรมเราสองไห้ไก่สองโต๊วเทียนหน่อยสามชิดพี่เจ้าเทียมมาขอเทียนระบาดคูหนึ่งหมูสองโตัว หาบาทเลยครับหาเซนขับ่ถเฉยเดียวนี่ครับหาบาทหาเซนจะเป็นหมูน้อยมาในหมูพันขอเป็นหมูใหญ่เนี่ยและใหญ่อยู่กับพุ่มเขาพุ่งแก้มาพุ่งอำนาจมาเขาเล่นกันนะเออเลี้ยวเลยเขได้หมูเขาเนื้อบอเทอร์ไส์มุดหวาขึ้นพร้อมพันขอมันมีแล้วบาทเนี่ยเออเลยเกียรมาเออพร้อมมือใดเลยกับมา แต่ว่าใ่ไห้ตึงตัวนี้เนาะแม่นบ่บ่าวเออน้ำแรันแล้วแำหวานหมทันเอาเลยกับเรียกว่ามาดินมาซื่อก็มันอยากมาห้องมาขอมือเดือนตีหรือว่าเดือนจิตเอ็ดจอไว้ก็ได้นี่เอาเร็วมันบ่ได้เฮ้ยบอนเขาเนี่ยมันโบได้กันถึงหลายเขาสิได้เสียพ่อแม่เขาได้สิเสียต่างชุกเจ้าเสี้ขมเขาบ่แม่นอื่นเขาเสียหมูได้ถมหมูเนีเออมันเนี่ยนะดินต่างกันเนาะเออต่างอะไรเฮ้ยโบได้ต่างเฮ้ยแต่ชาวต่าง คัันหจกเออารนำไช่แล้วมันตางที่นั่นคือกันนั่นแหละดอกไม้เทียนกูคือกันตางอยู่ได้บอการน้ำไช่ครับกาน้ี่ใส่เข้าไปเออดิคอยไปเห็นครูปการน้ำไช่บอกคือคือว่าอะไรบอคือเราสองไห้ไก่สองโตเทียนหน่อยสามชิปเทียนขันบาทกูหนึ่งเลยเป็นหมูไหมเพื่อนขั้นตอนที่หนึ่งมือมาขอหัน และหมูหนึ่งตัวเงินสองล้านหรือสามล้านคือพวกกันโก้หรือสี่ห้าล้านก็เกียมมาโลกประมาณสิบล้านปันะเนี้เลืออมือเนาะกับหม้อหม้ากับมันเหลือกับชุงหม้อกับต้ตืมเพาะลูมเมื่อนี้สียไปมเมื่อคอเนั่เราให้มันเข้าใจกันูเาะไล่ทั้งเมื่อพบบ้าน ขีดเขียนดังฮะมันมันดา่คานายแล้วคานายมาุาวูเรั่งทุ่งห้งดินแจ้งคันขอเขาอยูนคันขอเขาบอกรวมเรื่องระดับชิพนาไม่ตัวอย่นี้เลยปล่อยไปแล้วอ่เอออ ข้างขอหาข้างขอหาล่ะาได้หาได้บุ้งบุ้งข้าเจ้าหาได้ข้าไปด้วยหอเล้หแต่เจ้าเสย์เนาอสิบล้านห้าล้านหรือเขาพร้อมผู้แทนให้เขาได้้แนเลยข้าโอ้บท่านเลี่ยปีนี้ขันเาได้เหตนแล้วคือน้อยอืมเหมือนห้าล้านนอกเขาพร้อมเดี๋ยวช่างเป็นห่วิอีกรั้งนก็คือ มันเ้วหมแล้วขอกองผูกแล้วมันเรี่ยงก่นนะเลีแย้วบุท่านได้แ่งได้ขอกงจะซ้อชุดเ้งแ่งกแงทำว่าเจ้าได้ถ้าว่าเห่ามีบเเสุมือขอกันนะเขาอยู่น้ำกันแบบนี้ขอแล้วเราเามัดแขนให้เขานล้วจะได้ให้ได้หมูญงเด้หมูมัดแขน มมูเปลงองชานั่นก็เลียกก็ได้หมูทอดมูทอดตินปอดตัวนั้นเทวาน่าทอดเนบาตัวน้อยนนาตตัวน้อยนี่ก็ได้่ตัวน้อยขนอแล้วตัวนั้นมาเป็นหมูใหม่หมูใหม่เป่งที่้ยคือลูกนู่นมาอยู่เป็นนํำเลยเคยชูเยน้ำใสได้บาทนึ่งะว่าหูจับเลยหลังจากคือลานนี้มาอยู่แล้วในนี้อคบยู่นะฮะในท้องได้ขอแล้วเรื่อว่นี่อะไรัน ใค้คนก็ใช้เลยเนาะแก้วเป็นเคยทอก็ได้ใช้เวียตาะนะเพื่อะไีนั้นมันง่ายมันช่วงบรเห็นความเจ็เป็นก็มีหรือว่ามีเวทชูกินดองก็ได้ใช้ใช้เป็นเคยนั่นแหละไปเจ้าอยู่โคกินันวาเป็นดีไม่ชุกมันก็ได้ใช่เลยเนาะใช้หมดทุกอย่างอันว่าวสโพคมันง่าย คันคอเนี่ยเขาเอื้อมาเต่งดองนว่าดองน้อยเต่งดองน้อยเดอนี่ก็ได้นี่ปลูกอผ้าเเข้าผันมุมมีปลาควันก็ได้นี้ครับนีแก้เต็มไปเลยนะบอลไม้เห็ดป่าหมูสองโตัวฉีเรลมันก็ไปเล่้ว พี่กัเพื่อนยังไปว่าได้ดีไหมเพื่อนว่าแต่ซ้ำที่มาขอก่อนได้มานเจ้าหน้ามาแล้วขอแล้วขอยังเลยที่มาขอเมื่อนานเลยได้หรือว่าพี่กันทางนั้นทางนี้ได้บาทเลยได้ขอหันติงนักนาสหักทำได้ก่อนเป็นเอ้ยน้องอยู่เป็งก็เลยฝอนฝีหลังก็ไหวสากันยูน่าเละบาทนี่ก็ลายต้อนนี่เอ้อไปสู้แต่งานเอ้าขัดเจ้าจะ้แค่ตอนเดียวครบหมดเยาก ขอพร้อมแต่งน้ำกันแล้วแต่ทางช่อเจ้าเห็นดีทางในห้ามือใครเจ้ามีกันขอพร้อมแต่งน้ำแต่เดือนที่สองแต่งเขาก็ได้พวกนี้ยนะเออแนวนั้นนะคันวาปอยากเห็นหลายวันอะไรเนี้ยมีความคิดว่าทั้งเดี๋ยวดอกวายชีไล่เป็นเล้ขบาทเดียวนะคันวาเจ้าละนอกจากว่าเออเจ้าจะว่าเออจะว่ามาว่าทางทั้งาว่าเดือนชีคือเจ้าว่านั่นมันซีบปได้นะดอกพราะว่าคนมันอยู่น้ำขันก่อนมันนะเดือนชีอันแรกคันวาเพราะคุณแล้วนั่นชีได้ใคร คันไหนชิดได้ป้านขันชมวนบอกเออเจ้าหนูกาว่าเดื่อนชิดช่งก็เจงเนะจ้ามาสับทาากันเ่ากันเนาะขอพรแตกน้ำในมือนั้นเนาะผักเต้าเจ้ามาบ้านปลก็ันหนึ่งแต่พออยังเจ้าชิได้ป้านบานเนาะอันนั้นาว่ามันกายนีั่ิไปนกระายเนี่ยเน้ยยาวไปฮะาไมเห็นเนี่ยนี่เลยถือว่าพีเจ้าฟาดเดือนละตัวได้บ้าะเดือนละตัวได้บ่เือนละตัวได้บ แยังไงท่านทุาท่าที่าท่านที่ท่น่าเจ้า่าท่านจาท่าน่าา่าท่นท่าว่าเจ้าว่าท่านทน่าเน้า่ท่นท่าน่า้า่าท่านท่า่าเจ้าว่าท่านท่านี่าา่าท่นท่าท่าเา่าท่นท่า่า้า่าท่นท่า่าเา่าท่านท่า่าา่าท่นท่าว่า้ว่าท่านทาา้าี่าท่นท่านี่าเ่าท่ เอาพื้นเอาความสุขเอาเืนนนงไม่้อเตกไว้แ้วนะเนาะทา่เรือกเคือว่าเรอมาขอหมูแข้มน้วเดือนะตัวน้วะอกอน้เขาเอแตงดอกเพื่อเอาฟอกเขาเพื่ออกเพื่อ้าเนอเาเนามเดี๋ยวยมาในเรื่องข้าวขาวมบะฮู้อีกแล้วันวะบัวมาขอเนี่บะฮู้เพื่นกาเได้ได้าทีนี่แหละ อันนี้อันนี้ฮีดเนาะฮีดมาเปงมือมือขึ้นาเองขลองยังว้ากันบาได้มาเอินมาเอินมาถามมาเมาทามดูถามหลังเพื่อเลยวว่าดวงสิมาเปงนี่สั บักมือฮิตอะีรฮนมือขอคนนี้เพื่อนเล่าเล่าเมือนขอตัวไหนกะมื่อเมื่อมาขออะไรบ้านนี้มันมันสิมีอำนาจกับบครองมานั่งได้มาเอาสิเห็นมือังเลยชั้าชันระวังทั้เจ้าคำปล่อยเนี่ยนะฮะเอเออมันเป็นเนี่ยนะ้นสิพัดเจ้าอะไรเดือนไหเจ้าสีแตงตัวยาเน่เออเดนีอ็นีมเจ้าฮไปเฮตเจ้าฮี่คอยบานี้ฮตเจ้าไม่ยั้งบานนี้ฮตคอยเลยไม่ยั้งเี่นัเห็นคนชั้นยาคลงชายอยู่นนเลย เอาไปใมีฮีทางทามีฮีตัวคนตัวไหคือแบบเช้างาเวลาแต่งเลยเช้าหมดเลยปุงเท่าไรเลยแลงนข้างเท่าไรเลยมีอยังงนีแล้วก็มันชิยูนอาหอรเลยแบบคนไทยเลยคนคนแตด้วเด็กปมานั้นถือว่าเงนามีแ่ว่าข้างฟ้ามนข้าให้ลูกโมกูกแคน้อยแล้วแเลยเขาบอได้ป้านได้ไหม

หาบาทไม่เลยลุกขึ้นมายังเขาอีกยืห่าบาทเอาทองไทยข้นกันเนาะเก้าเดือนเนี่เอาไปบาร์เดียวลูกาได้บารนั่นหาเซนนั่นเขาไปลุกเนี่ยไก่ทองตัวเอาทงไหยไก่ทองตัวเทียนบทันเลยเทียนลาทครูหนึ่งเาเอนเงมาดองนี่บ้านท้าบ่ดองนี่ป้านเขาเขาปทันไหมไทันแล้วก็ยังไปทันด้อ้เจ้าไปทันได้บางก็ยังไปมา ทันเลยด่งันเ่อน้ต้องาเองเออทัานนี้เลยอบทันมานี่ทัางนี้เลยว่าเออคอยบทัานเนยเล่ยบางทัางทู้เจ้าเลยถือว่าบุ่มี่ยังมีจระาทัานนี้ทัานไปซื้อ ขอหามือก็เพ <Bond S 2> ื่อนฮอค้พัเพื่อนเองก็หาหมูมากินเต็มเพื่อนคือก็หมนั่นนั้นดยยากปค่นอี้็เจ้าันคือบ่ยาืบยาบยาเติได้ลงทั้งนี้มันบ่บ่คือบ่คอยคือกันปไหนแล้วมันบ่คอยคือกันกันหน่อยนึงมับคือมักสิคืมันมันบ่ปนโตป่านที่เดือนโตเเรนโตนี่มันน่นน้ำนบ้่่อนนี้เป็น องไอง <ไป S 1> ้ผักสู้ก็ยื้หันหมูพ่อหมูลูกก็ยืนตัวเดียวหันท่านมาคือสม,ม้งหมดคือลูกแล้วบัณเขคาวชูชูตูดอยู่ห้องเนะงาะเออดิพัดเนาะเออเดินน,นั่นเดินนี่สองเราคอยจะมาขอพร้อมแต่งน้ำ บาทเดียวเนี่มันสบายเนาบอรนีบาทเดียวเลี้ยวข้เชียบาทเดียวนยบาทเดียวเล้ยเอาไปไนพอบาทเดียวแต่งบาทเดียวเออบิดในบ่อนอมบนิดมันอยู่ในบ่อนอยู่น้องเดี๋ยว่าจะพาวจะพ่าวนั่งเล้วคุยเดี๋ยวเริเดิมาเอินมจบจู่าเลี้ยวขาออากัมไแท้ีมากอันนี้ชุมแจ้ง่นมีได้อเป็นพ่ออยู่มึงงพ่อแห้งชี่วมยังทามล้นเมียขอกันเป็นคนไปบ้าอยู่เล้เขาคนชมติวมดอยูนตัวอย่างหรือาเหนก็ร้องเน่าเอาเ นนำมัโอเคชูก็กินควายแบบนี้เมื่อขินควายนะเจ้าบ่งนาสาวควายในบ้านขินควยกันเลยขอพ่อเมื่อนั้นแตงเมื่อนั้นสอนเรียนทรงให้ทั้งโขทั้งเตงไป บานเดียวาไมีหนึ่ง้หมูคือเก่าอนี้ม่ือหมูหมูหม่หมูใหม่นี่ยน่ครับหมูใหม่เนี่นี่เก๋ครบ้านเียหมูหนึ่งโต๊ไก่สองโต๊เหล่าสองเทียนหน่อย3ามิดเทยละบ้ากูนึงเลยแล้วบอกขอกระดาษบัดมือเจ้าทีมามันมานอนมพี่ได้ขอก่อนนะบัดจังเลหมนะขอไม่เจ๊งจังเล็กนะบคานที่าเจ้าขอก่อนเลยมือะไรบ้าเลยหาครูหาคนมาเลยเต๊งหอ

เอาไปเลยเ่อแล้วอโตนี่เซว่าถึตามคือควายมาไหก็คือคล้ายๆนี้มาเอามาขอเล้ยมีหมู2องโตนี่สโตได้ดีว่าเออสองโตแล้วอลไรมือเอาได้มือได้ยามเลยยามเนี่เาเลยพักกันเอมาตูเท่าวาถึงกันทางนี่มาตู้เท่าว่าถึงว่าเออเดีนี่น่เอาได้มือได้ยเนี้เออพร้อมเ้ทานไรเออพอมเน้ หามื่อทานใ้หามือนแมีแต่หนักทำง้นมาเลืก็แต็งแล้วเลือามนแล้วเมื่อโบบี้งานกับมาขอก่อนว่ามอดกันองบี้งอาเมื่อมาแล้วแต่ทุนเจ้าเสริยมาแล้วทำมันได้จะพือว่าขอกอนก็ได้ขอกนเาะมือพัดวันฝันมือใชกันตยาหมเดินยังเนาะคอยดีคอยมักมือคนขอหามือได้ขอชูแต่พระเจ้าเมื่อเจ้าหามือหรืเจ้าหามือในนั้นไดัมุ่งเจ้ามาชูเลยถือว่าทั้งนี้เป็นผู้หา มือางานดีเดบการขอก็คือกันลองหาเนาเออบาในมือมาขอบังเถอไปเจ้าีแนวคิดเดยวนีกคนใส่ที่ให้คนเที่วยานเพ่ปล่อยลูกเพร้านเมือก็ยานวัยมันกลเพื่อกรปลอยตั้งท่าน้าเกลยบัตรเทเกแล้เปลยนนับถินว่น้างอนี้ไเมืออก็อุยรักดอกไม่เป็นมเล้าเลยมือใหม่้สามนี้และสามที่เอามามือม อันนี้เท้าระวังถ้าทามันระหว่างจะพอจะได้่เนอานะใครกวาว่าเขาเอ้าเท้าเกนดคับมาชกันมันจิตชนถลายมาทาลยครับไปเออมันตัวนั้นหมูไหมกับหมูหิหมูไหมตัวนึ่งหมูหิตตัวนึ่งสองตัวเออหมูดำหมูปง่ดำไหนตัวนั้นอ่ะตัวนั้นเือนพวเอาด่งไหน

มันก็ะชได้เอาหมูตัวนั้นมาผูกแขนเขาเออมันก็นีแหละคันวายนี่เเละความือเขาโมเหตพรกฟันหน่อยเขาก็มันช่อมโตพากฟันจะฟาดเขาเขากัดิีได้เอาตัวนั้นมาเสร็นแ้ามัาเข่ามาผูกแขนเขาอีกคือเาขันเท้าเจ้าขันเท้าตัวเดียวก็เอดีบดวาคือเจ้าคำข้าใจเ่าเจ้าเชียเีนงในเมื่อเดียวนะขันข้อนะมาเจ้าแต่งแค่ว่าได้เชียอีกสองเทือด้นั่นนั่นได้เด้อตาดองเน่มันแล้มันก็ต่างหากเม่ต่งแค่ได้เชียอีกไรเดี๋ยวได้ยิบ่บุคาว่มันถ ข้าบดบันทึกมือขอกับต่างหามือขอกับต่างก็ต่างอันนะมันม่ได้เฉียแต่มือขอน่ะมันไม่ได้เล้งมันมูนะโมโม่ ่าบดบันทึกบดมือเต้นไปคาใบนำตานมาไม่มเนดีใจโนี่บดบันทึกไปเขาเอาอกอันนี้เไองลออกแล้วบดนขเรายัรกยันรงขเราเป็นนักวชแลวงลง่าองาินี่ยังไม่ได้ลาเทบบดบันทึกชั้นทั้งสาวให้พี่ลองสบายดีด้วยทัานานไผ่หไพี่ลองเ้ยนองไผ่ไแล้วไผ่ีไอ้ก็ได้ได้ ก็คือกันอยู่เนีลยเนาะจมากันอยู่านอะโอ้ยเา่พี่น้องเลยถือว่าหีดค้องกะบมอคอยขึ้นกันปันจดเนาะทางบ้านเขาทางนี้ค่ะว่านันแตงกะโมเรือนโตพี่น้องเลยป่านใวหาเรือนก็หาโตเนาะอู้อาจินดองทางนี้ขาอ่อนได้พี่น้องเลย น่ะนี่แหละอันนี้แค่ฮีดคองน้องเพรีพี่น้องเลยฮีดไม้ไม้คือว่าฟัวส์าสาวพันยูน้ำกันก่อนก่อนขอก่อนใบนะเพรพี่น้องเลยเพร่ยงก็ได้ไม้หมูตัวนึงแล้วก็มีหมูฮีดอีกตัวนึงมีไก่สองตัวแล้โอ้มีเหล่ามียังคุณเพรียนไหมเพรียพี่น้องเลยฮีด <c> ค <oughs> องอะคำว่านั่นแต่งเนี่ยก็กสินักหมูมนะเพรีพี่น้องลเลยเดือนละโตเดือนละโตถ้าแต่งไหวเลยก็ ภาษีโบคอยเสียรลายเนาะอ่ะมีแต่ไฮลองเขาต้อมีเตรียมตัวหาเงินขลอกขล่องให้พี่น้องไปอ,อ่ะสัหรับคลิปนี้แม่น้องเปรกกระเพ้าพี่น้องมาเบิ่งดหีดคองแต่ละบ้านให้พี่น้องมาคือกันโบเนาะเนืงง้อเงินขล่องบ่ทันได้ว่าให้พี่น้องอันนี้หีดคองที่ซื้อเนาะกรตีเป็นประมาณประมาณสิบสองล้านเงินเนาะบไปรไวมทั้งหมูทั้งหยังให้พี่น้องไป สำหรับคลิปนี้แม่ต้องเปลี่ยนก็บสีกอลาให้พี่น้องเป็นเพียงซันนี่คนเดิมให้พี่น้อง e ขอบุนขอบเกินแม่พี่น้องเอฟซีคือเก่าคนเดิมที่เขามาติดตามแบบซ้องของแม่ต้องเปลี่ยนมาตลอดเนาะสำหรับคลิปนี้เก่าคำว่าบสบายดี